ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็นะครับเราจะพบกับเอ่อปราชญ์ชาวบ้านอีกท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งมีความสามารถเอ่อพิเศษหลายอย่างนะครับ ทางด้านปุ๋ยนะครับ แล้วก็สมุนไพรนะครับเอ่อท่านนี้คืออาจารย์เรนูแสนกล้านะครับ เดี๋ยวเชิญพบกับอาจารย์เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม อาจารย์ครับเอ่อผมอยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยและก็เรื่องเอ่อสมุนไพรครับ ขอให้อาจารย์เอ่อชี้แจงให้กับชาวบ้านได้เข้าใจเรื่องสมุนไพรหน่อยครับ
ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ในภาวะเศรษฐกิจของโลกปัจจุบันนี้เราต้องพึ่งพาตัวเอง โดยนำเอาพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะคะ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ และเราก็ดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทนะคะ ส่วนใน ตัวของดิฉันนั้นก็ทำงานเพื่อรับใช้ชุมชนนะคะ แล้วเราก็ทำงานค่อนข้างที่จะ ทำในรูปของการให้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการให้ความรู้ซึ่งเป็นวิทยาทาน เรามีความคิดที่จะนำเอาสมุนไพรพื้นบ้านนะคะ ที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยมาทำให้เกิดประโยชน์ที่สุด เช่น ใบไม้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบตำลึง ไม่ว่าจะเป็นพวกขิงข่าตะไคร้ นะคะ ใบกะเพราอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ซึ่งเป็นพืชผักสวนครัว เราก็สามารถที่จะนำมาให้เกิดประโยชน์ได้หลายอย่าง เราสามารถที่จะนำเอาข่าไปสกัดเพื่อเป็นน้ำมันหอมระเหยเพื่อสุขภาพนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Essential Oil นอกจากนั้นแล้วใบพืชประเภทที่จะนำมาใช้ในการ ปรุงอาหารนะคะ เช่นพวกใบกะเพราผักชีฝรั่งอะไรเหล่านี้เนี่ยล้วนแต่มี Essential Oil นะคะ มีน้ำมันหอมระเหย ใบสะระแหน่แบบนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อเป็นยานะคะ เวลาที่เราเป็นไข้หวัดหรือหายใจไม่ออกอะไรเหล่านี้ เราก็สามารถที่จะนำเอาใบสะระแหน่นี่นะคะ มาต้มแล้วก็ใช้ในการสูดดมไอระเหยที่ ที่ออกมานะคะ นอกจากนั้นแล้วพืชผักบางชนิดรวมทั้งกิ่งไม้ใบหญ้าเราก็ยังสามารถที่จะนำมาเป็นปุ๋ยได้นะคะ เช่นปุ๋ยที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นสืบเนื่องมาจากการติดนะคะ โดยใช้ธรรมชาติในการติดทั้งสิ้น ธรรมชาติที่ ช่วยให้เราสามารถที่จะเป็นปุ๋ยจุลินทรีย์ชีวภาพนั้นนอกจากมูลสัตว์อื่นๆแล้วนะคะ ก็ยังเป็น ปุ๋ยจุลินทรีย์ชีวภาพที่เกิดจากตัวด้วงนะคะ อันนี้ก็คือตัวด้วงในพื้นที่ของเรา หรือเป็นตัวที่ เนี่ยค่ะนะคะ ด้วงพวกนี้เนี่ยก็เกิดจากตัวด้วงด้วงที่เป็นหนอนนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะ ค่ะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ชาวบ้านโดยเฉพาะชาวสวนเมื่อเห็นตัวด้วงชนิดนี้นะคะ เขาก็จะมีความรู้สึกว่าโยนจับโยนทิ้ง เพราะ เขาไปทำลายหรือไปกัดกินพวก รากพืชอะไรเหล่านี้ แต่เราก็คิดว่าเราจะนำด้วงตัวนี้เนี่ยนะคะ มาผลิตปุ๋ยอัดเม็ด ให้ เกิดขึ้นให้ได้นะคะ กรรมวิธีในการผลิตนั้นเราก็ต้องอาศัยว่าเขาเป็นสัตว์นะคะ เป็นตัวแมลงที่มีอยู่ใน ท้อง ที่ แล้วเขาก็ขยันนะคะ เขาจะสามารถที่จะ บดปุ๋ยทำงานทั้งกลางวันกลางคืนให้เราได้
ครับ
ค่ะ จนปุ๋ยที่ ที่ ลักษณะนะคะ ที่ยังไม่ย่อยเขาก็สามารถที่ทำให้เกิดการย่อยสลายได้
สวัสดีครับ
อาจารย์แล้วมันต่างยังไงกับไส้เดือนดินคะอย่างเงี้ย
นะ
เหมือนกัน
ไส้เดือนดินนะคะ ไส้เดือนดินก็เป็นเป็นแมลงประเภทไส้เดือนนะคะ แต่ข้อที่ใกล้เคียงกันที่สุดก็คือไส้เดือนดินนั้น จะมุดเข้าไปในดินนะคะ แล้วก็จะทำหน้าที่ในการพรวนดิน ตัวของมูลไส้เดือนดินนั้นจะเป็นลักษณะเป็นก้อนเป็นขุยนะคะ แต่ตัวของ
เบลดูหนอนดิเบล
ตัวด้วงนี้เขาจะทำหน้าที่ในการที่จะย่อยสลาย ปุ๋ยชีวภาพนะคะ แล้วก็ถ่ายมูลออกมานะคะ
เนี่ยหนอน เนี่ยให้เขาจับดูดิ
เป็น เป็นลักษณะของ
ตัวใหญ่เลยเย้ เย้
เกล็ดเล็กๆแบบนี้
เห็นไหมล่ะ
โอ้ยหนอนที่เหมือนที่บ้านเราอ่ะเบล
นะคะ นะคะ
ที่ว่าหนู
คุณสมบัติที่ดีอีกอันหนึ่งนะคะ
ที่ขุดน่ะ
ก็คือว่า
เอ้ยมันเป็นหมอน
เมื่อเราแช่ลงไปในน้ำแล้ว
เนี่ยอันนี้มันจะเกิดเป็น
จะไม่เกิดการ
โตโตมาแล้วเป็นตัวนี้เลย
ตัวเนี้ย
ละลาย
โตแล้วจะเป็นตัวนี้
นะคะไม่มีการย่อยสลาย จะมีตัวของ
ดูเป็นปุ๋ยอย่างนี้เลย
ด้วง
ก๊าซนะคะ
ให้ไก่
หรือว่าเป็น
ผมชอบ
ไนโตรเจนนะคะซึ่งเป็นฟองอากาศจะมีทั้งออกซิเจนอะไรเข้าไปตรง
ไม่ตัว นี่แมลง
ปุ๋ยชั้นเลิศเลย
นี้ นะคะก็
แมลงปอนี่ก็ด้วง
ทุ่น ในคำที่ว่าแทนที่เราจะคิดว่าทำยังไงเราจะอัดเม็ดได้โดยอาศัยเครื่องจักร
เนี่ยดู
เราก็นำเอา สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะ ที่เสร็จก่อนเห็นว่าไม่มีประโยชน์นั้นมาเพิ่ม คุณค่าแล้วก็ให้เขา
มันใหญ่เท่ากัน
สามารถที่จะอัดเม็ดเป็นปุ๋ยให้เราได้
แม่ไปไหน
นอกจากนั้นที่ศูนย์ที่ดิฉันทำงานอยู่เนี่ย โดยการดูแลของ สำนักงาน พื้นที่พิเศษเพื่อการ ท่องเที่ยวแบบยั่งยืนเนี่ยนะคะ ก็ยังทำเป็นศูนย์เรียนรู้ในเชิงของ โครงการตามแนวพระราชดำรินะคะ ศูนย์เกษตรและเทคโนโลยีท่าโสมค่ะ ที่ให้ชาวบ้านเนี่ยเขาได้นำเอาสิ่งที่เขามีมาปรับปรุงมาต่อยอดนะคะ โดยเฉพาะพวกสมุนไพรต่างๆเหล่านี้ ซึ่งได้มีการแลกเปลี่ยนภูมิความรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็สามารถที่จะนำเอาสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนั้นมาทดแทนนะคะ มาใช้ประโยชน์ในยามที่ เอ่อ เราไม่มีวิกฤตนะคะ เช่นในเรื่องของ เอ่อ น้ำท่วมหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ ก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่านะคะ เราไม่มีสารเคมีอะไรเข้ามา แล้วก็สามารถที่จะลดหรือว่าอุดรูรั่วในครัวเรือนของเราได้ค่ะ ก็
อาจารย์แล้วเวลาเลี้ยงตัวด้วงเลี้ยงยากไหมคะอย่างเช่นมันกินเหมือนไส้เดือนไหมคะ
ปล่อยเลยตามเลย
เอ่อ เราต้องจำกัดนะคะ เขาเรียกว่าเป็นการจำกัดพื้นที่ให้เขา ถ้าพื้นที่แคบเท่าไหร่เขายัง เขาสามารถที่จะผลิตให้เป็นปุ๋ยอัดเม็ดเร็วขึ้น
อืม
ตรงนี้
เออเพิ่มปริมาณมันเก็บรวมเป็นบล็อกก็ได้เหมือนที่บ้านพี่นิวเคยทำ
นะคะ ก็จะทำอยู่ในรูปของบล็อกก็ได้หรือว่าถ้าเราไม่มีบล็อกนะคะ
ครับ
เราก็จะเอาปุ๋ยที่เราผลิตไว้แล้วในรูปของปุ๋ยจุลินทรีย์ชีวภาพนะคะ ก็เอาไปบรรจุเอาไว้หรือไปใส่ไว้ในถุงถุงปุ๋ย
ครับอาจารย์ครับแล้วเอ่อถ้าเอ่อทางบ้านนะครับผู้ชมทางบ้านสนใจเนี่ยอาจารย์มีซีดีหรือมีเอกสารหรือจะติดต่ออาจารย์ยังไงเนี่ยครับมีเบอร์โทรมีเอ่ออีเมลหรือเอ่อติดต่อกันทางไหนได้บ้างครับ
ติดต่อไปยังเบอร์โทรนะคะของสำนักงานของเรานะคะ เบอร์โทรสำนักงานของเราเนี่ยก็จะเป็นเบอร์โทรค่ะนะคะ เบอร์โทรไปที่ ศูนย์ สาม เก้า ห้า ห้า สอง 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 นะคะ หรือโทรสาร ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า ห้า ห้า สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ หรือเบอร์โทรส่วนตัวของดิฉันนะคะ ก็คือ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง ห้า สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง ค่ะ ยินดีที่จะรับใช้นะคะ แล้วอยากจะกราบเรียนให้ท่านทราบว่าสิ่งที่ดิฉันภูมิความรู้ในบางอย่างนั้นก็เป็นการสร้างสมมาจากคำบอกเล่าของแม่นะคะ แล้วก็ของภูมิปัญญาพื้นบ้านของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ แล้วตอนหลังเราก็ได้มารับความรู้จากสันติอโศกหรือปฐมอโศกนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณที่วัดนะคะ สันติอโศก โดยเฉพาะปฐมอโศกและศีรษะอโศก
ครับ
ซึ่งดิฉันก็เป็นคนอีสานอยู่จังหวัดสุรินทร์ก็ได้ไปเอาความรู้ตรงนั้นมาด้วยค่ะ
ครับก็ผมมงคลบริรักษ์ก็ขอขอบคุณอาจารย์นะครับมากๆเลยนะครับ